นี่ครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง โอ้มาเดี๋ยวกินนะกลับมาเบิ่งอาจารย์ใบครับผม โอ้ ระวังระวังระวังจะมันลมเด้ออาจารย์เด้อโอ้ดินก็อยากลมเลยนะครับ มุมทั้งลุมๆนี่อยากลมในจังน้อยอยู่ แต่ว่าก็ ใส่ความพยายามนะครับผมเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงออกเอามองได้มันลมมันก็อย่าลงครับ บ่แม่นคือบางคนเพิ่นว่าโอ้รถไถฟอร์ดลงน้ำบ่ได้ผมก็อย่าไปลงแม่เว้ยก็ฮู้ว่ามันลมอยู่เนาะ เฮาพยายามหลีกเลี่ยงเอาเด้อ เฮาฮู้ว่ามันลมอยู่เฮาก็อย่าไปลงครับผม ฮู้ว่ามันมีน้ำอยู่เฮาก็อย่าไปใกล้มันทีละเนาะโอ้ย คนนี่ก็ได้ ฮู้ว่ามันสิลมอยู่ก็ยังสิแล่นลงไปก็วายบ่แม่นนะครับบ่แม่นเลยเฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงออกครับผม โอ้ โอ้ เก็บงานแล้วบาดนี้อาจารย์ใบเฮา เก็บงานเก็บงานครับผม ระวังแต่ลมเด้ออาจารย์เด้อ ไป เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง นำกันไปเลยล่ะนี่ว่ามัน รอดบ่เฮามื้อนี้น่าสิบ่มีปัญหาดอก ลมเท่านี้บ่ บ่ถือว่าลมดอกแต่ว่าเฮาก็ เดี๋ยวลงไปต่ำที่แล้วเนาะ มันติดมันติดห้วยนะครับผม เอ้ย ย่านลมมันก็อย่าลงไปครับพี่น้องเอ้ย มันก็อยู่สูงๆแล้วเนาะ โอ้ บ้า ลีลาการไถนี่มักมองนี่แหละครับพี่น้อง หันซ้ายหันขวาวางลงดึงไปเลยแม่ บ่มีกันมัน นอนเบิ่งแต่ผ่านหลังบ่มีหรอกครับสไตล์อาจารย์ใบเฮานี่ บ่มีครับผมบ่มี มีแต่ว่าวางลงแล่นรวยๆเบิ่งติล่ะ บ่ได้เบิ่งเด้ บ่ได้เบิ่งเลย ไม่ต้องดู เป็นไดคอนโทรลอาจารย์เฮา ตั้งไม้ สูงกว่าเก่าคือสิบ่ปวดหลังปานใดเนาะ เออ อันไหนบ่ถืกไม้ถืกมือเพิ่นก็สิแต่งเอาเลยเด้อครับเพิ่นผู้ใบนี่ แต่งให้มันเข้ากับมือเพิ่นได้เด้ โอ้ โอ้ย อู้ เบิ่งติล่ะ อู้ โหดอีหลีว่ะ เออ อย่าอย่าอย่าลงไปลุมแห้ง เอ้ย เห็นบ่ติดลมอยู่เรื่อยๆกัน ไปวิ่นไปยังขึ้นกัน เฟื่องเฟื่องแตกหมดครับพี่น้องเอ้ย ย้อนว่าแต่ว่ามันลงน้ำได้ แต่ว่าบ่อเพิ่นผู้ใบอยู่เรื่อยๆมองได้มันลมก็อย่าไปลงแหม อู้ย โอ้ อุ้ย ไปเลยครับโอ้ ไป โอ้ เอาท่าเว้ย เอ้ย ไปเลย ห้ามจอดจอดบ่ได้ เอ้ย นี่ละเอากันเอากันมันแค่นี้ละ โอ้ ระวังระวังโอ้ เอ้ย โอ้ยดินก็อยากอ่อนเนี่ยนะครับนี่ อยาก นวมนวมเนี่ยจักหน่อยอยู่เด้อ ลมเท่ ระวังระวังเนาะระวัง ระวังลม เอ้ย เข้าใกล้บ่ได้ครับโซนนี้ลมแท้แน่นอนครับผมเห็นบ่นี่ ดินมันอ่อนยวบๆอยู่นี่ โอ้ย บอกแล้วว่าระวังลมระวังลม โอ้ย ซื้ออาลาดครับผม โอ้ยถ้าแม่นว่าไปไทยรับจ้างกัน ก็คนจ้างก็ถือว่าคุ้มเนาะครับเนาะ โอ้ย พูดอ่ะ ฮึบ เออ ไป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 เฮา แต่ว่าขึ้นมาทั้งเลาะโคกนี่ บ่ปานใดดอกครับบ่มีลมครับผม มีแต่ ไถกำลังม่วนแล้วทำนี่ โอ้ ปาโถ เอาฝากถึง เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยเด้อครับเด้อผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม หรือว่า อ่า เขตอำเภอวังหินครับจังหวัดศรีเกษนี่ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดไปเฮ็ดงานครับผม ก็ยิงกลางเข้ามาได้ครับผม โทรหาพญานายเลย สั่งจองได้ครับผม เบิกให้เบิกหน้านี่โอ้ยบ่ใช่ปัญหาครับผม อาจารย์ใบเฮา จัดให้โลดครับผมเอาแบบหาบหรือเสียวแบบ สั่งได้ครับผมสั่งได้ สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวเด้อเพิ่นผู้ใบนี่ โอ้ เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ